บทที่ 63 มงคลสูตร นับตั้งแต่อาจารย์ชิดเข้ามาพักรักษาตัวอยู่วัดป่ามะม่วง แขกของท่านพระครูก็ล่อยหลอลงไป ไม่มีการมานั่งรอคิวตั้งแต่เช้ามืดเหมือนเช่นแต่ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะพวกเขาไม่อาจทานทนต่อกลิ่น ที่มาจากแผลของบุรุษวัย60ได้ ครั้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้รับอุบัติเหตุตกบันไดขาหัก นายขุนทองก็ประกาศงดรับแขกเป็นเวลา1 เดือน นอกจากผู้ที่มีธุระสำคัญเร่งด่วนเท่านั้น จึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าพบ บรรดาผู้ประสบความทุกข์ทั้งหลาย เมื่อมาด้วยตนเองไม่ได้ก็ใช้วิธีเขียนจดหมายมา ดังนั้นแทนที่จะได้พักผ่อน ท่านพระครูก็ต้องมานั่งตอบจดหมาย ซึ่งแรกๆก็มาวันละ9 ถึง 10 ฉบับ ต่อมาก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น จนท่านต้องขอให้นายสมชายกับนายชิดมาช่วยตอบ คนทั้งสองต่างยินดีปรีดาที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน ส่วนนายขุนทองไม่ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่นี้ ท่านเจ้าของกุฏิให้เหตุผลว่า เจ้าหมอนี่มันปากสว่าง เดี๋ยวได้เอาความลับของเขาไปเปิดเผย เสียชื่อวัดป่ามะม่วงหมด เช้าวันที่ 5 มีนาคมหลังจากที่รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ชิดกับนายสมชายก็ขึ้นไปช่วยงานท่านพระครูเป็นวันที่สอง ส่วนนายขุนทองก็รับหน้าที่เก็บล้างถ้วยชาม ลามไห และทำความสะอาดกุฏิชั้นล่าง ทำงานเสร็จก็ จับเจ้าหมี เจ้าโฮม และเจ้าขาวมาอาบน้ำอาบท่า แถมโรยแป้งฝุ่นให้เสร็จสรรพ เป็นแป้งยี่ห้อเดียวและกระป๋องเดียวกับที่ตัวเขาใช้ แม้ตัวเองจะอาบน้ำวันละ2 ครั้งเช้าเย็น แต่สำหรับเจ้าสุนัข3 ตัวนี้ เขาอาบน้ำโรยแป้งให้มันอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น เมื่อขึ้นไปถึง อาจารย์ชิดก็ทำหน้าที่เปิดผนึกจดหมายแล้วอ่านให้ท่านพระครูฟัง จากนั้น ก็จะเขียนตอบ โดยท่านพระครูเป็นผู้บอกว่าตอบอย่างไร เขียนเสร็จก็เป็นหน้าที่ของนายสมชาย ที่จะพับใส่ซองปิดผนึกติดสแตมป์แล้วก็จ่าหน้าซองถึงผู้รับ บางรายเจ้าของจดหมายก็สอดซองสแตมมา และจ่าหน้าซองถึงตัวเองไว้เสร็จสรรพ นายสมชายจึงเพียงแต่พับจดหมายตอบใส่ซองและปิดผนึกเท่านั้น จดหมายฉบับแรก มาจากเด็กชายหานกล้า บุญเสริมส่ง อาจารย์ชิดอ่านให้ท่านพระครูฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ความว่า เขียนที่บ้านเลขที่ 67/8 หมู่ 1 ถนนเพชรบุรีอำเภอพญาไทกรุงเทพ กราบนมัสการหลวงตาที่เคารพอย่างสูง ผมชื่อเด็กชายหานกล้า นามสกุลบุญเสริมส่งอายุ 14 ปี กำลังเรียนชั้นมศ.2 ผมไม่เคยรู้จักหลวงตามาก่อน แต่คุณลุงข้างบ้านเขารู้จัก และให้ที่อยู่ผมมา ผมจึงได้เขียนมาขอความเมตตา ให้ช่วยแก้ไขปัญหาให้ผมด้วย ผมอยู่กับแม่2 คนครับ แม่ผมอายุ 36 ปี แม่บอกว่าพ่อทิ้งเราไปตั้งแต่ผมยังแบเบาะ และผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยตั้งแต่จำความได้ แม่ไม่ยอมบอกว่าพ่อผมชื่ออะไร อยู่ที่ไหน แม้นามสกุลที่ผมใช้อยู่ก็เหมือนนามสกุลของแม่ ผมจึง ไม่มีโอกาสได้รู้จักพ่อเลย ผมพยายามสืบถามจากเพื่อนบ้าน ก็ไม่มีใครให้ความกระจ่างแก่ผม จนผมหมดหวังที่จะได้พบพ่อ ผมอยู่กับแม่2 คนก็มีความสุขตามอัตภาพ แม่ทำงานบริษัท เงินเดือน 2,000 บาท ก็มากพอสมควรสำหรับเรา2 คนแม่ลูก มาเมื่อต้นปีที่แล้ว แม่เริ่มประพฤติตัวเหลวไหล ด้วยการกลับบ้านดึกทุกคืน และมีกลิ่นเหล้าติดมาด้วย หนักเข้าก็เมาแอมาเลย แล้วก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกวัน เงินทองก็เริ่มไม่พอใช้ ผมก็คิดมากจนเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเงินไม่พอใช้แม่ก็เที่ยวไปหยิบยืมจากเพื่อนบ้าน กระทั่งกลายเป็นคนมีหนี้สินรุงรัง วันไหนไม่มีเงินซื้อเหล้ากิน แม่จะอารมณ์เสีย พานด่าผมอย่างหยาบหยาบคายๆ ผมกลัวว่าแม่จะกลายเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง และกลัวถูกไล่ออกจากงาน จึงต้องเขียนจดหมายมารบกวนหลวงตาให้ช่วยแนะนำผมด้วย ผมจะสอนแม่อย่างไรดี จึงจะทำให้เขาเกิดความสำนึก และกลับตัวเป็นคนดีเหมือนแต่ก่อน ขอหลวงตาโปรดตอบผมด้วย ผมจะรอคำตอบ พร้อมกันนั้น ผมได้ส่งซองติดสแตมมาด้วยครับ นมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูง หานกล้าบุญเสริมส่ง ปลอ ผมเคยเป็นเด็กเรียนดีสอบได้ไม่เคยต่ำกว่า80แต่เดี๋ยวนี้ผมกลายเป็นคนคิดมาก การเรียนตกต่ำและคงจะสอบตกถ้าแม่ยังเป็นอย่างนี้ น่าสงสารนะครับอาจารย์ชิดเอ่ยเมื่ออ่านจบ คนเรามีกรรมต่างๆกันไป ตัวเองทำเองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ทำไว้แต่อดีตชาติบ้าง มาทำในปัจจุบันชาติบ้าง พอกรรมมาให้ผล จึงสุขบ้าง ทุกข์บ้างตามชนิดของกรรม ที่ทำ แต่ทั้งสุขและทุกข์มันก็ไม่เที่ยงหรอกโยมประเดี๋ยวก็เปลี่ยนผันแปรไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียว แล้วไม่มีใครทำแต่กรรมดีอย่างเดียว หากจะทำดีบ้างชั่วบ้างคละเคล้ากันไป เว้นแต่จะเป็นพระอรหันต์เท่านั้น จึงจะทำแต่กรรมดีอย่างเดียวไม่ทำกรรมชั่วเลยใช่ไหมครับ นั่นเป็นความเข้าใจผิดของเธอ พระอรหันต์ท่านเป็นผู้อยู่เหนือกรรม การกระทำของท่านเราไม่เรียกว่ากรรมแต่เรียกว่ากิริยา เพราะถ้าเป็นกรรมก็ยังมีผลต่อการเวียนว่ายตายเกิด เช่นกรรมดีทำให้ไปเกิดในสุคติ กรรมชั่วทำให้ไปเกิดในทุคติ แต่พระอรหันต์ท่านตัดจากสังสารวัฏแล้ว จึงไม่ต้องเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาครเฉกเช่นปุถุชนทั้งหลาย ท่านพระครูอธิบาย ก็รู้ว่าคนที่ถามไม่เข้าใจ แต่คนที่เข้าใจกลับเป็นอาจารย์ชิดผู้ซึ่งไม่ได้ถาม ยังข้องใจสงสัยอะไรอีกหรือเปล่า ฉันให้โอกาสซักถาม มีครับ แต่คงไม่ถามเพราะที่หลวงพ่ออธิบายมานั้นผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ไม่อยากให้หลวงพ่อต้องเป่าปี่ให้ควายฟังครับ ชายหนุ่มว่า ก็ดีที่รู้ตัว แต่คำถามของเธอก็ไม่ใช่จะไร้ประโยชน์เสียเลยเพราะคนที่เข้าใจยังมีอยู่ หลวงพ่อหมายถึงอาจารย์เหรอครับ ก็จะมีใครซิอีกล่ะ มีกันแค่สองคนไม่น่าถาม แล้วรายนี้หลวงพ่อจะให้ตอบว่าอย่างไรครับ คนสูงวัยถาม ท่านเจ้าของกุฏิจึงบอก ตอบไปว่าให้อดทน แล้วไม่ต้องไปคิดสอนแม่เขา ลูกไม่ได้มีหน้าที่สั่งสอนพ่อแม่ เขาจะดีจะชั่วยังไงก็เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา ใส่แผ่นปลิวบทสวดมนต์ไปให้ด้วย บอกให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และพาหุงมหากา อย่างละหนึ่งจบ จากนั้นก็สวดพุทธคุณอย่างเดียวอีก15จบ เขาอายุ14 ปีใช่ไหม ครับ จากนั้นสวดพุทธคุณอย่างเดียวอีก15 จบ เขาอายุ14ใช่ไหม ครับ อายุ14ก็สวด15 จบ บอกหลวงตาให้สวดทุกคืนเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แม่เขา ปฏิบัติสม่ำเสมอจนจิตถึงขั้นเมื่อไร แม่เขาจะกลับตัวได้เอง แต่ถ้าไม่ทำตาม หลวงตาก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง บอกเข้าไปอย่างนี้ก็แล้วกัน อาจารย์ชิดจัดการเขียนตามที่ท่านพระครูบอก นายสมชายหยิบแผ่นปลิวบทสวดมนต์พับใส่ซองลงไปก่อน เมื่ออาจารย์ชิดเขียนเสร็จท่านพระครูก็ให้เขาอ่านทวนให้ฟังอีกครั้ง แล้วท่านจึงลงนาม จากนั้นนายสมชายก็พับจดหมายใส่ซองปิดผนึก ฉบับที่สองมาจากนางนนทรีจันกระพริบ เขียนเล่ามาว่า หนูมาที่วัดเมื่อวันที่1 มีนาคม แต่ลูกศิษย์บอกว่า หลวงพ่องดรับแขก1 เดือนเพื่อรักษาตัวเนื่องจากได้รับอุบัติเหตุตกบันได แต่หนูคงรอไม่ได้เพราะมีเรื่องร้อนใจมาก จึงเขียนจดหมายมาขอคำปรึกษาหลวงพ่อค่ะ ปัญหาของหนูมีดังนี้ คือ เมื่อประมาณปีที่แล้ว หนูได้รู้จักกับเพื่อนใหม่คนหนึ่ง เรารู้จักกันที่วัดแห่งหนึ่ง เขามาทำบุญเช่นเดียวกับหนู ผู้หญิงคนนี้ชื่อสุธาวดีเป็นคนสวยน่ารัก พูดจาไพเราะ เราก็คบกันเรื่อยมา เพราะหนูเห็นเขาเป็นคนดีและชอบทำบุญทำทาน เพื่อนๆของเขาก็ได้มาเตือนหนูว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ดีอย่าไปคบ หนูไม่เชื่อ เพราะเชื่อว่าตัวเองคงดูคนไม่ผิด แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือสุธาวดีเขาไม่ค่อยมีเพื่อนดังนั้นเขาจึงมาสนิทกับหนู อยู่มาวันหนึ่งก็มีสุภาพสตรีคนหนึ่งมาที่วัด แล้วก็มาเล่าให้เจ้าอาวาสฟังว่า ผู้หญิงคนที่ชื่อสุธาวดีได้ไปเที่ยวพูดกับคนอื่นๆว่าเจ้าอาวาสมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับหนู เจ้าอาวาสท่านโกรธมาก จะให้หนูไปตามเพื่อนคนนี้มาพูดต่อหน้าท่านและสุภาพสตรีคนนั้น ซึ่งยินดีจะเป็นพยานให้ หนูได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้สามีฟัง สามีบอกว่าคนเช่นนี้เป็นคนพาล ฉะนั้นไม่ต้องไปคบหาสมาคม แล้วก็ไม่ต้องไปชี้แจงอะไรกับเขา เพราะคนพาลย่อมไม่ยอมรับในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นการเสียเวลาเปล่า หนูไม่ทราบว่าจะเชื่อใครดี เจ้าอาวาสหรือสามี จึงคิดถึงหลวงพ่อ และมั่นใจว่าหลวงพ่อจะช่วยแก้ไขปัญหาให้หนูได้ค่ะ หนูขอสาบานว่าหนูไม่เคยคิดสกปรกลามกอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นกล่าวหา หนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาใส่ร้ายหนูได้ ทั้งที่ไม่มีมูลความจริง เวลาไปวัด หนูก็ไปกับเขาทุกครั้ง เพราะตอนหลังๆเขาน่าสงสารมาก สามีเขาขอหย่า เพื่อนฝูงซึ่งมีอยู่ไม่กี่คนก็พากันเลิกคบเขา ธุรกิจการค้าก็ขาดทุน หนูสงสารเขามาก ก็พยายามปลอบใจเขา มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาชวนหนูไปวัด และขอร้องให้หนูช่วยพูดกับเจ้าอาวาส ขอยืมเงินท่านมาลงทุน ตอนแรกเขาขอยืมหนู แต่หนูไม่มีเงินมากขนาดนั้น เขาจึงให้หนูไปพูดกับเจ้าอาวาส เป็นการขอร้องที่หนูลำบากใจมาก แต่เพราะสงสารเขาจึงช่วยพูดให้ เจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าเงินมีอยู่ นั้นเป็นเงินวัดไม่ใช่เงินส่วนตัวของท่าน จึงไม่สามารถให้ยืมได้ เขาแสดงอาการไม่พอใจออกมา โดยว่าประชดท่านว่าเป็นพระ แต่ไม่มีเมตตา แล้วก็ชวนหนูกลับ นี่แหละค่ะ เรื่องกลุ้มใจของหนู ตอนนี้เขาก็หลบหน้าหลบตาไม่มาหาหนูอีกเลย หนูอยากโทรศัพท์ไปว่าเขาเหมือนกันว่า คนอย่างหนูนั้นไม่จนปัญญาถึงขนาดจะเอาพระมาเป็นผัวหรอก และหนูก็กลัวตกนรกอเวจี เพราะในพระวินัยระบุไว้ว่า หญิงที่เสพเมถุนกับพระจะต้องตกนรกอเวจี ที่สำคัญก็คือ หนูก็มีสามีแล้ว ถ้าไปทำเช่นนั้นก็ตกนรกสองต่อ หนูไม่ทำแน่นอนค่ะ ขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยตอบหนูด่วนนะคะ หนูควรจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร พร้อมจดหมายนี้ หนูได้แนบซอง ติดสแตมป์และจ่าหน้าซองถึงตัวเองมาด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ อาจารย์ชิดอ่านจบ ท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า คนทุกวันนี้ใจบาปหยาบช้าจังเลยนะโยม แค่พระไม่ให้ยืมเงินก็ลงทุนใส่ร้ายป้ายสี ไม่กลัวบาปกลัวกรรม หลวงพ่อจะให้ตอบว่าอย่างไรครับ บอกให้ทำตามที่สามีเขาแนะนำนั่นแหละ โยมเห็นหรือยังว่าโทษของการคบคนพาลนั้นเป็นอย่างไร ไม่งั้นพระพุทธองค์ก็คงไม่สอน หรือว่าเสวนาจะพาลนัง บัณฑิตานันจะเสวนา แปลว่าไม่คบคนพาล คบบัณฑิต นี่ปรากฏอยู่ในมงคลสูตร ซึ่งบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งหลายต่างก็พากันถกเถียงกันว่า อะไรเป็นมงคล เถียงกันอยู่12 ปี ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ จึงได้พากันไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทูลถาม พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสมงคล38ประการ ดังนี้คือ ไม่คบคนพาลหนึ่ง คบบัณฑิตหนึ่ง บูชาคนที่ควรบูชาหนึ่ง อยู่ในถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมดีหนึ่ง ได้ทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนหนึ่ง ตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง เล่าเรียนศึกษามากหนึ่ง มีศิลปวิทยาหนึ่ง มีระเบียบวินัยหนึ่ง วาจาสุภาษิตหนึ่ง บำรุงมารดาบิดาหนึ่ง สงเคราะห์บุตรหนึ่ง สงเคราะห์ภรรยาหนึ่ง ทำการงานไม่คั่งค้างหนึ่ง บำเพ็ญทานหนึ่ง ประพฤติธรรมหนึ่ง สงเคราะห์ญาติหนึ่ง ทำงานไม่มีโทษหนึ่ง เว้นจากความชั่วหนึ่ง เว้นจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง มีสัมมาคารวะหนึ่ง อ่อนน้อมถ่อมตนหนึ่ง สันโดษหนึ่ง กตัญญูหนึ่ง ฟังธรรมตามกาลหนึ่ง มีความอดทนหนึ่ง เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายหนึ่ง พบเห็นสมณะหนึ่ง สนทนาธรรมตามกาลหนึ่ง มีความเพียรเผากิเลสหนึ่ง ประพฤติพรหมจรรย์หนึ่ง อริยสัจหนึ่ง ทำพระนิพพานให้แจ้งหนึ่ง จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมหนึ่ง จิตไม่เศร้าโศกหนึ่ง จิตปราศจากกิเลสหนึ่ง จิตเกษมหนึ่ง ทั้ง38ประการนี้จัดเป็นมงคลอันสูงสุด มงคลก็คือสิ่งที่ทำให้มีโชคดี หรือทำอันนำมาซึ่งความสุขความเจริญ เหมือนเวลาที่พระท่านสวดในงานมงคล เช่นงานแต่งงาน งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ท่านมักจะสวดมงคล38ประการนี้ใช่ไหมครับ ถูกแล้วโยม แต่ถ้าว่ากันตามข้อเท็จจริงแล้ว มงคลนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะให้แก่ใคร เช่นไม่ใช่สิ่งที่พระท่านจะนำมาให้ญาติโยม เพราะไม่ใช่สิ่งที่ จะนำมาหยิบยืมให้กันและกัน แต่มงคลจะเกิดขึ้นได้ บุคคลนั้นๆ จะต้องสร้างเองทำเอง เช่นเดียวกับการทำกรรม เราทำกรรมแทนกันไม่ได้ มงคลจัดเป็นกุศลกรรม ถ้าเราอยากได้มงคลเกิดแก่ตัวเอง เราก็ต้องทำ ต้องสร้างของเราเอง ไม่ใช่เที่ยวไปขอจากคนโน้นคนนี้ เช่นไปขอจากพระเป็นต้น ที่ถูกจะต้องทำเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่มาก หรือโยมคิดว่ายังไง ผมก็คิดเหมือนกับหลวงพ่อครับ บุรุษสูงวัยคล้อยตาม ดีแล้วเอาละ ทีนี้ก็จะตอบจดหมายโยมนนทรีเข้าได้แล้ว ตอบอย่างที่อาตมาแนะนำนั่นแหละ ต้องเขียนมงคล38ลงไปด้วยหรือเปล่าครับ อาจารย์ชิดถาม หากต้องเขียนเขาก็จะต้องให้ท่านทวนให้ใหม่ทีละข้อเพราะไม่สามารถจดจำทั้งหมดได้ ไม่ต้อง เอาเฉพาะข้อแรกเท่านั้น แล้วก็ลอกโอวาท ของท่านเจ้าคุณนรรัตน์วัดเทพศรินทราวาสลงไปด้วย สมชายเธอไปหยิบรูปท่านเจ้าคุณนรรัตน์มาให้อาจารย์เขาด้วย สมชายลุกขึ้นไปหยิบภาพถ่ายซึ่งวางอยู่บนหิ้งพระมาส่งให้อาจารย์ชิด เป็นภาพของพระภิกษุร่างผอมบาง นั่งพับเพียบอยู่กลางใบโพ ใต้ภาพมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือของท่าน มีความยาวถึง13บรรทัด แล้วลงนามนรรัตน์ไว้ใต้ข้อความนั้น ลอกลงไปทั้งหมดนี่แหละ บอกโยมนนทรีเขาว่า เมื่ออ่านแล้วก็นำไปให้เจ้าอาวาสท่านอ่านด้วย ท่านจะได้หายโกรธโยมคนนั้น แล้วก็เลิกล้มความคิดที่จะเรียกเข้ามาต่อว่าอันที่จริงโยมคนนั้นแกคิดสั้นนะ ถ้าแกทำดีกับเจ้าอาวาส แล้วก็โยมนนทรีอีกหน่อยกิจการค้าของแกก็จะดีขึ้นเพราะอำนาจของบุญกุศล แต่ในเมื่อแกทำมาอย่างนี้ แกก็ไม่กล้ามาวัดอีก ก็เลยหมดโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เขาเรียกว่าฆ่าตัวเองทางอ้อม เอาละโยมลอกโอวาทท่านเจ้าคุณนรรัตน์ลงไปก่อน แล้วค่อยตอบจดหมายทีหลัง เสร็จแล้วก็จะได้ให้นายสมชายเขานำไปไว้บนหิ้งพระตามเดิม บุรุษสูงอายุก็ลงมือลอกข้อความนั้นลงในแผ่นกระดาษ โอวาทของท่านเจ้าคุณนรรัตน์มีใจความดังนี้ คนเราเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ เมื่อมียศก็เสื่อมยศ เมื่อมีสุขก็มีทุกข์ เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทาเป็นของคู่กันมาเช่นนี้ จะไปถืออะไรกับปากมนุษย์ ถึงจะดีแสนดีมันก็ติ ถึงจะชั่วแสนชั่วมันก็ชม นับประสาอะไร พระพุทธเจ้าประเสริฐเลิศยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ก็ยังมีคนนินทาติเตียน ปุถุชนอย่างเราจะรอดพ้นจากโลกธรรมดังกล่าวแล้วไม่ได้ ต้องคิดเสียว่าเขาจะติก็ช่าง ชมก็ช่าง เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดแล้วว่าไม่เดือดร้อนแก่ตัวเองและคนอื่น เราจึงทำ เขาจะนินทาว่าร้ายอย่างไรก็ช่างเขา บุญเราทำ กรรมเราไม่สร้าง พยายามจบกายจบวาจา สงบใจ จะต้องไปกังวลกลัวใครติเตียนทำไม ไม่เห็นมีประโยชน์ เปลืองความคิดเปล่าๆ นรรัตน์ลอกเสร็จแล้วนายสมชายจึงนำภาพนั้นไปวางไว้ที่เดิม อาจารย์ชิดจัดการตอบจดหมายแล้วอ่านให้ท่านพระครูฟัง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนลงนาม จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายสมชายที่จะพับใส่ซองและปิดผนึก ฉบับที่3เป็นของนายทหารยศพันเอก เขียนมา5หน้ากระดาษ ฟุสแกป แถมลายมือขยุกขยิกยุ่งเหยิงพอๆกับใจความในจดหมาย ซึ่งเขียนวกไปวนมา บ่งบอกถึงสภาวะจิตใจของเจ้าของในขณะที่เขียน กว่าจะอ่านจบ ทั้งผู้ฟังและผู้อ่านต่างก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปตามๆกัน คนเป็นฆราวาสนั้น ยังฝึกสติไม่ถึงขั้น จึงรู้สึกเครียดกว่าคนเป็นพระ ท่านเจ้าของกุฏิมีอันต้องกำหนดเครียดหนอ เครียดหนอ อยู่ชั่วครู่จึงหายเครียด ท่านบอกคนเป็นฆราวาสว่า เอาละโยม พักได้แล้ว พักสัก20 นาที จากนั้นให้เดินจงกรม30 นาที นั่งสมาธิอีกครึ่งชั่วโมง ก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันพอดี ท่านพูดราวกับว่ารู้ว่าขณะนั้นเป็นเวลา 9:40 น.อาจารย์ชิดกราบท่าน3 ครั้ง แล้วจึงลงมาข้างล่าง เหลือบดูนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา ปรากฏว่าเหลือ20 นาที จะ10 โมง แสดงว่าท่านเจ้าของกุฏิรู้เวลาโดยไม่ต้องใช้นาฬิกา